สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับตลอนวิวอีกครั้งครับ อันดับแรกขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามากดติดตามจนถึงเป้าหมายแรกของผมและตอนนี้คือ200 ซับ ขอบคุณมากๆครับ เอาล่ะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมการล่องแก่งที่ขึ้นชื่อว่า โหดเป็นอันดับต้นๆของไทยเรานั่นก็คือ ล่องแก่งลำน้ำว้าระยะไกล120 กิโลแต่ล่องจริงๆอ่ะก็แค่80 กิโลเท่านั้นแหละครับโดยเราจะทำการล่องแก่งด้วยกันเป็นเวลา2วันวันแรกจะล่องประมาณ34 กิโลจากอำเภอสปันไปจบที่อำเภอสบมางใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง และวันที่2ล่องอีกประมาณ52 กิโลจากอำเภอสบมางไปจบที่อำเภอแม่จริม ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมง หลังจากนั่งรถกันกว่า 14 ชั่วโมง ก็มาถึงอำเภอสปันจุดปล่อยตัวลงเรือ ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อลุยน้ำลุยแดดกินข้าว
พายเสื้อชูชีพและหมวก
หลังจากนั้นก็มารับชุดป้องกัน
ตัวใหญ่
โดยจะมีเสื้อชูชีพที่ต้องเลือกให้เข้ากับขนาดร่างกายและหมวก safety ก็ด้วยเช่นกัน หลังจากแต่งตัวเสร็จรับไม้พายเสร็จแล้ว
นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยล่องแก่งลำน้ำว้าตอนบนนะครับ
ชุดหัวหน้าสตาฟจะทำการ brief
ระยะทาง
การปฏิบัติต่างๆในการล่องแก่ง
40 กิโลเมตรนะครับ
เพื่อความปลอดภัย
ถือว่าตอนนี้ระดับน้ำมันจะเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยครับ
โดยไม่เสี่ยงอันตรายใดๆด้วย
การจับพายแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเวลาตกเรือหรือว่าเรือพลิกนะครับการนั่งเรือ คนที่นั่งอยู่ฝั่งขวานะครับ จะนั่งครับขาขวาของตัวเองแบบนี้นะครับ ให้เป็นเลข 4นะครับถ้าตกเรือหรือว่าเรือพลิกคว่ำไม่ต้องตกใจตั้งสติให้ดีๆไม่ต้องตะเกียกตะกาย อันดับแรก คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ก่อนนะครับ ยื่นไม้พายให้ด้านนี้นะครับไม่ใช่ด้านนี้นะครับ แล้วก็เวลามาอยู่ข้างเรือเสร็จรูปลักษณะตัว X นะครับจับให้แน่นๆชูชีพจะได้ไม่รัดคอตัวเองนะครับ สตาร์ทจะกดลงนับ 1 2 3 ดีดขาขึ้นมานะครับ ถ้าตูดยังไม่วางบนเรืออย่าเพิ่งปล่อยชูชีพนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a Whole new generation.
หลังจากฟังบรีฟเสร็จก็เริ่มต้นล่องแก่งในวันแรกกันเลย ช่วงแรกๆก็จะยังไม่ค่อยมีแก่งที่อันตรายมากเท่าไหร่ พอให้ได้วอร์มหัวใจกับหลอดเสียงกันไปก่อน ส่วนตำแหน่งการนั่งในเรือนะครับ ในเรือก็จะมีที่นั่งด้วยกัน 3 แถว ด้านหน้าก็จะมีสตาฟ2คนซ้ายขวา ช่วยกันเป็นคนพายนำทาง แถวที่ 2 ทีมนักท่องเที่ยวนั่ง 3 คน ซ้ายกับขวาเป็นมือพาย คนกลางคอยเปลี่ยนกับเพื่อน แถวที่ 3 ทีมนักท่องเที่ยว 2 คนเป็นมือพายซ้ายและขวาเช่นกัน และหลังสุดสุดท้ายจะเป็นสตาฟต้นหนคอยสั่งการและคอยบังคับทิศทาง หลังจากซ้อมมือซ้อมเสียงมาได้ครึ่งชั่วโมงกว่าๆก็มาถึงจุดที่ต้องเปลี่ยนมาเดินขึ้นฝั่งเพื่อข้ามแก่งที่อันตราย จุดนี้สตาฟจะปล่อยให้เรือเปล่าลอยข้ามแก่งไป แต่ส่วนมือพายทุกคนก็จะเดินไปสักระยะหนึ่งเพื่อไปยังจุดลงเรืออีกรอบ
Will adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
จุดที่ลงเรือนั้นจะมองเห็นสายน้ำที่เชี่ยวกราดอยู่ด้านหน้า จึงทำให้อดคิดไม่ได้ว่าถ้าเรือร่มขึ้นมา เราจะเอาตัวรอดจากสายน้ำที่เชี่ยวและเกรี้ยวกราดขนาดนี้ได้ยังไงกัน หลังจากลงเรือก็ล่องแก่งกันมาอีกสักระยะหนึ่งก็ถึงจุดพักทานข้าวเที่ยงกัน แต่ก่อนหน้านี้นั้น หลังจากออกจากจุดลงเรือมาได้ไม่ถึง 5 นาที เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นณจุดโค้งหักศอกซ้าย จากในกล้องจะเห็นได้ว่าทุกคนนิ่งกันหมดตอนจังหวะเข้าหาโค้ง ทำให้ไม่มีแรงส่งจากเรือไปข้างหน้า จึงเป็นผลทำให้ทั้งลำพลิกคว่ำ หลังจากที่เรือคว่ำทุกคนก็พยายามว่ายออกมาจากเรือ และประคองตัวเองให้อยู่เหนือน้ำ ไม่ให้โดนโขดหินปะทะร่างกาย โชคดีที่ว่าเลยจุดที่เรือล่มไปนิดเดียว ก็จะเป็นพื้นน้ำราบๆไม่มีโขดหิน ทีมช่วยเหลือและเรือลำอื่นจึงมาช่วยทุกคนได้หมดปลอดภัย นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทุกคนต้องสวมเสื้อชูชีพและสวมหมวกนิรภัยป้องกันอันตรายจากเหตุที่ไม่คาดคิด หลังจากพักกินข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีมงานของเรือแต่ละลำก็ตรวจเรื่องลมของเรือ บางลำก็ต้องเติมถ้าอ่อนไป
ระวังหัว ก้ม ก่อนดีๆไปแล้ว ขวาหนักขวาหนัก มาแล้วระวัง ไปอย่าหยุดไปไปอย่าหยุดไปไปไป ไป ไป สวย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  เดินจุดที่สอง
เมื่อล่องแก่งมาถึงจุดนี้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเดินเท้าอีกรอบ เพื่อข้ามจุดอันตรายอีกจุดหนึ่ง ซึ่งจุดนี้สตาฟทุกคนจะไม่เดินไปกับเรา แต่เขาจะนั่งบนเรือและค่อยๆเลาะขอบฝั่ง ซึ่งยังพอไปได้อยู่ ส่วนนักท่องเที่ยวก็เดินไปรอข้างหน้า เพื่อลงเรืออีกรอบ ทางลงเรือรอบนี้จะค่อนข้างชันและลื่น ต้องใช้ความระวังเป็นอย่างสูง
เกิดความชุลมุนวุ่นวายกันขึ้น หลังจากที่มีการสลับเรือกัน
หลังจากลงเรือและล่องแก่งกันต่ออีกสักพัก ก็มาถึงปลายทางคืออำเภอสบมาง ซึ่งเป็นที่ตั้งของรีสอร์ทที่เราจะพักคืนนี้ด้วย หลังจากมาถึงรีสอร์ท ทางรีสอร์ทก็จะจัดเตรียมอาหารและน้ำดื่มให้ และหลังจากนั้น ผมก็แทบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับ เพราะค่อนข้างล้า จากที่เรือล่มและโดนฝนเกือบทั้งวัน
8 โมงวันที่2กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวลงเรือ น้ำยังแรงอยู่เดี๋ยวให้ดูน้ำแป๊บนึงใส่ถุงมือก่อนได้ถุงมือมาใหม่แล้ว
มันเหมือนเลยครับ
อันนี้ก็สุดแล้วเหรออ้าวกูกลับบ้านสิ กลับสิครับ
งั้นก็ไม่ต้องนั่งรถแล้วเนี่ย
เออสุดแล้ว
ไม่ต้องถึงรังสิตแล้ว
นี่หาย ของสุดๆไม่ไปครับ กลับดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูน้ อันนี้ลำผมใช่นะใช่ไหม โอเค ซ่อมอยู่ไม่รั่วกลางทาง น้ำก็เท่าเดิมเมื่อวานนี่บอกน้ำเยอะ
หลังจากพักผ่อนร่างกายและลำคอเต็มที่ เต็มที่จริงๆครับเมื่อคืน วันที่2ของการล่องแก่งระยะไกลก็ใกล้เวลาจะเริ่มขึ้นแล้วครับ วันนี้อย่างที่แจ้งไปตอนต้นคลิป จะทำการล่องแก่งเป็นระยะทางด้วยกัน 52 กิโลเมตรครับ และใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงด้วยกัน ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะจบที่ 52 กิโลด้วยซ้ำไป คิดว่าน่าจะ 80 กิโลเมตรกว่า
เริ่มแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานทำระยะได้เพียง 34 กิโลเมตรเท่านั้น
8:20 เริ่มออกวันที่สอง
อันนี้คือแข่งพายเรือ
เสียงอะไรอ่ะ
จุดสตาร์ทไง
กูนึกว่ายางรั่ว
วันนี้ทุกคนภายในทีม ไม่สิ น่าจะทุกคนของทุกๆทีม น่าจะมีความพร้อมรบกับแต่ละแก่งมากกว่าเมื่อวานพอสมควร เนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว จึงต้องเต็มที่กับทุกแก่งที่เหลืออยู่ ไม่สิ จริงๆแล้ว น่าจะกลัวเรือล่มมากกว่านะ และนี่คือเหตุการณ์ที่ทุกลำจะเจอเหมือนลำผมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ลำผมสตาฟด้านหน้าสุดกับต้นหนหลังสุด
เนี่ยไม่คุยกันดีๆอ่ะเห็นป่ะ
เหมือนจะเข้าใจไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ในบางสถานการณ์
เมื่อกี้มันเรียกขวานะทำไมเข้าซ้ายวะ เออ ยังไงดียังไงดียังไงดี คุยต้องชัดเจนชัดเจนขวาคือขวา
ในวันที่2นี้ เนื่องจากมีระยะที่ไกลกว่าวันแรก จึงจะทำให้มีบางช่วงที่เรือจะไหลไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีแก่งให้พอตื่นเต้นเร้าใจ บางทีมันก็แอบง่วงเหมือนกันนะ
หายง่วงหน่อย แต่เรื่องเก่ามันเกือบ5 นาที ไม่ตื่นเต้นเลย
จุดนี้จะเป็นแก่งที่น้ำไหลแรงและเชี่ยวมาก
อันนี้อันตรายมาก
ทางสตาฟจึงให้จอดเรือและถามแต่ละลำว่าใครจะลองล่องแก่งนี้บ้าง บางลำก็ให้สตาฟจูงเรือเปล่าผ่านแก่งนี้ไป บางลำก็ขอลองล่องดู ส่วนทีมผมครับ แน่นอน ขอมาแช่น้ำตกทำใจกันก่อนครับ น้ำตกเล็กๆอยู่ใกล้ๆตรงเรือจอดนี่แหละครับ พอเล่นน้ำกันเสร็จ
ต้อง balance หน่อย
ก็ประจำที่และพร้อม ลุย
Christmas trees on fire. Santa's holding the lighter. My Parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
มาสวยมา สวยเรามาสวย
ตกกลางเลยแล้วเราลง
อันที่เราคุยไว้คือซ้ายแม่เหรอ
มันไม่ได้ยังไงเราตัดหัว
มันแคบไปวงเลี้ยวแคบไป
แก่งเป๊ปซี่
ไปไปแล้ว
Another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
โอ้ดีดแรงเหมือนกันนะดีด
เป็นเรื่องปกติครับ หลังจากที่เราผ่านเรื่องอันตรายมาได้
สูงเลย
เราก็จะหัวเราะและสนุกสนานไปกับมัน
เห็นจังหวะพี่ลอยอยู่ที่ตอนคว้าพี่แล้วหันมาดูข้างหลังก่อนว่าใครหลุดปะวะ
ตอนแรกก็
หลังจากผ่านแก่งอันตรายมาได้2แก่ง ก็ถึงเวลาพักทานข้าวเที่ยงที่ริมน้ำเช่นเคยครับ
เอาเลยผมครับพี่ จะเริ่มออกเรือแล้วครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ
หลังจากพักทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย ก็ออกล่องแก่งกันต่อ แก่งที่จะเจอต่อจากนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก่งที่ไม่ได้หวาดเสียวมากนัก แต่ก็ทำให้ทุกคนภายในทีมได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมมากขึ้น เพราะทุกคนจับทางการพายของตัวเองเพื่อส่งผลต่อเรือ แนวของเรือที่จะลงแก่งว่าจะต้องพายลงร่องน้ำไหนถึงจะรอด บรรยากาศแบบนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นถ้าเมื่อวานเรือของเราไม่ได้ล่ม
ไปต่อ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 เรื่อย
จุดนี้จะเป็นแก่งสุดท้ายแล้ว ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนแก่งที่เราร่วมเมื่อวาน แต่เราก็รอดแบบชิวๆมาได้
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go Take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide.
บ่าย 3:30
ในที่สุด เราก็ล่องแก่งมาจนถึงปลายทางที่อำเภอแม่จริม
52 กิโล ฝั่งเรียบร้อย
เราใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งกับระยะทางในนาฬิกาผมที่ 52 กิโลเมตร
เราถ่ายรูปคู่กับเรือได้ไหมสักรูป
หลังจากนี้เราก็จะนั่งรถไถกลับไปที่ลานจอดรถตู้ในตัวอำเภออีกที
บ่าย 3:30 52 กิโล ใช้เวลา 7 ชั่วโมงกว่าๆครับมาถึง ก็เดี๋ยวนั่งรถไป ก็ ยาวนานเหลือเกิน 7 ชั่วโมง
อันนี้คือหยิบได้เลยฮะ
A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive.